น้องเราชิมโอวัลตินสิ
กินข้าวก่อน
มา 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 มาจ๋า มา น้องจีนะ
ซื้อมากันนะ
เต้าหู้นมสดใส่เต้าฮวยด้วย หวานน้อยสองค่ะ
เต้าหู้นมสดใส่เต้าฮวย ตัวเบี้ยก็ตรงเหมือนกัน
ค่ะ คนจบแล้วเนาะ
นี่ นี่อะไรสู้ เอาอะไรดีครับ
อันนี้
อย่างละ 5 ใช่ไหมครับ
แต่นะ แต่เจ๊กันนะ มา เจ๊ก็อย่างนั้นจังนี่ ตั้งดีความไหม เอลินมาทำให้แล้ว อย่างเดียวนะคะ
สองถุง
เขาบอกว่าเดี๋ยวมันคว่ำ ก็มาทำให้แล้ว ป๊ากำลังเอามาให้
หืม
กี่บาทคะ
30 บาทค่ะ
โคตรเกะกะเลย ไปนั่งเลยลูก ขนมเจียเนี่ยเกีย
อย่างละ 5
ครับ
อย่างละ 5 ที่อยู่ในอัน 6 คูณ 9 น่ะ อย่างละ 5 เลย
โอ้โห เธอใส่อย่างนั้นเลยเหรอ
ทอน 50 บาท มานั่งดีๆ ขึ้นเลย
เอาลังเนี่ยมาแยก
ก็อย่างละ 5 แยก
เนี่ยได้ยินไหม ถ้าอย่างละ 5 มัน 10 ตัวให้แยกเนี่ย 4 ถึง 5 ตัวอย่างนี้ ถ้าหกตัวใส่อันนี้ เนี่ย หกตัว 30 บาทน่ะ ถ้า 40 ก็นี่สองถุงเลย งงไหม งงอะไรหรือเปล่า ไม่งงนะ มึงร้องอย่างนี้ไม่เคยเจอ คนบ้า แล้วเซียวก็ยันจะบัวข้างนอกไปที่ไหม ผมมีอยู่ในห้องนอนนะ จ้างเลยผมมี
Nyei maa nyei nyaanh dorh norm jiex buov hnangv nor, hitv nyei nyaanh daaih jiex buov hnangv nor.
Nyei maa nyaanh yiem gu'nyuoz wuov haac, an jienv สารกันบูด <laughs> jiex buov. Mbuo hietv haaix hitv naaic haih jiex buov hnangv nor.
ปอเจ๊
ปอเจ๊
สามชั้น
เช็ดไปเหนียวฟาง
ฟางโบราณเลย
ฟาง
โบราณมากเลย ตาตาเดี๋ยวนี้ก็เป็นฟางเหรอ
เออ
มาที่นี่จะตาตาเดี๋ยวนี้ก็เยี่ยมน้องกันนะ ต่อไปนี้ หนูรักป้าไหม ป้าเอาไอติมให้หนูกินน่ะ หนูรักป้าไหม มาม่า น้องกินไอติมตอนเช้า ตื่นมาก็กินไอติม
ป้านั่นแหละ
โดนหมาตีเลย
เอา 40 บาท
ดื้อนะ
ก็ธรรมดาเลย
กินผักแล้วอ้วนหรือเปล่า
ปาท่องโก๋ 10
กินผักไม่อ้วน กินขนมอ้วน
มีคนโทรยังไม่อยู่ในโทร
เอ้า เดี๋ยวไม่จะเอาปาท่องโก๋ 10 บาทเหรอ บอกเลยครับเอง มีปลาเก๊กเหรอวะเนี่ย เอาอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยเนี่ย
จะถุงเยอะหน่อย ใส่ยางสีเดียวกันแล้วค่ะ
ใส่ยางสีเดียวกันแล้ว
ใช่
เจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เหล้าก็ไม่เชื่อ
เอลิน เอลิน กินเสร็จยังไม่ต้องเช็ดเสื้อ เช็ดกระดาษทิชชู่นี่ ไม่ มันสกปรก เอลิน หลับตา หลับตาก่อน
เอาอะไร
จ้า มันโกหก มันมีหมายถึงเสียงเนี่ยโกหก
ไอ้สีดำๆ อ่ะ
ป้าใส่น้ำแข็ง
น้ำแข็งไม่ละลาย คือเป็นอย่างนั้น
อันนี้ผมยกเลย
ธรรมดา
เอาหน้าตาหวานน้อย
สวัสดีค่ะ ยายแจ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะ กินข้าวกับอะไร
ผัดบรอกโคลี
โอ้ ผัดบรอกโคลี เอิ้น
คิดเงินหน่อยดิ เต้าหู้ธรรมดาหนึ่ง ปาท่องโก๋สามตัว
16 บาท เอา 15
โอ้ เออ
อะไร
เก็บตังค์นะ เก็บอยู่นะ
อ่ะ เก็บเงินก่อน
เดี๋ยวจะกินนะ บุญบุญนะ
ถือดีๆ มา ถือให้
ทำไมถ่ายวิดีโอแล้วมันกินเร็วเหรอ
เอานี่อย่างละสอง
อย่างละสองเนาะ อย่างเดียว จะตั้งมาอย่างเดียว กินไปด้วย มัดไปด้วยนี่แหละ
ถุงมันก็มีเถอะ
ถุงใหญ่เกิน
ถุงใหญ่หมดเลยนั่นแหละ ถุงเล็กอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวร้อยด้วย ก็
มันใหญ่ที่ไหน มันก็ไซส์เดียวกันเนี่ย มันมีสองไซส์เนี่ย เนี่ย ดูดิ
ถุงเล็กเอ็มข้างล่าง
ดูไหม เนี่ย
โดะอย่ากระเดีย มีเจ้ากระเดียแต่ร้อยอะ
มันดูยังไงวะ
เอาไปเตรียมก็เป็นอย่างนั้น
เนี่ยไซส์เดียวกัน
มีอีกอันหนึ่ง 6 คูณ 11 อ่ะ
ไม่ต้องดูหรอก แค่ดูก็รู้แล้ว มองแป๊บเดียวก็รู้แล้ว
น้ำเต้าหู้สอง
บอกแล้วว่าไซส์เดียวกัน
เดี๋ยวเอา เอาน้ำส้มผสมน้ำเต้าหู้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ปกตินะคะ
มันไม่กินไหมอ่ะ
ตั้งมา ตั้งมา
มา ให้ป๊ามัดให้ เอามัดแบบไหน ฮะ
เอาเปียผม
เปียทำไม มัดธรรมดาก็ได้
ไม่เอา
ป๊าอย่ามัดเหมือนมัดเต้าหู้นี่
อะไร
แล้วก็เอาขา
เนี่ย บานๆ อย่างนี้ โอ้ ขอโทษค่ะ ดูเมื่อกี้ป๊า หนูก็ทำป๊านะ แต่หนูไม่ขอโทษป๊านะ เข้าตาเลยเหรอลูก เต็มเบ้าเลยเหรอ
ป๊าเอานิ้วมา
โอ้ ป๊าเอานิ้วแหย่อย่างนี้เหรอคะ
เป็น
ป๊าหวีให้ก่อน เดี๋ยวป๊าหวีให้ เดี๋ยวให้มาเปีย โอเคไหม โอเคไหม
ค่ะ
ระวังหลับตา
อย่างนั้นแหละ ยกมาเนี่ย ยกมาเนี่ย มันจะได้เปียก
อิ่มแล้ว
ฮะ
อิ่มแล้ว
กินไอติมไปตั้งอันนึง จะกินได้ไง ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวตัวเองยกมากัน
เอ๊ะ ก็ทำงานหลายๆ กระจ่างว่า หน่วยกระโปงก็เหมือนเป็นคนบกหรอ
เอาฉันตรงโต๊ะ ตรงโต๊ะ
นะ ลองดูนะ ปลาหมึกค่ะ
เอานมสี่อัน นมสี่อัน
มา
เจ็บนะ รู้ว่ามันเจ็บ แต่น้องไปทำอะไรเนี่ย เลียเหนียวแต่นะ ฮะ
ไม่เอา เอายาฉีดมาเหรอ
ขอบคุณครับ
ยาฉีดผมอะ มันไม่เอามาเหรอ
ไม่ได้เอามา เอามาก็ฉีดก็หวีไม่ลงนั่นแหละ ไปไปไป
ย่อยเลย นี่วิดีโอย่อยอยู่ เป็นปุญญานี่ 400 เท่าไหร่
เต็งมีประมาณปะนะฮะ เดี๋ยวหมายไป ดีกะแต่เขาขึ้นมา
ดีไก่หนีลูกดีงานเลย
ฮะ นี่นี่ นี่ ไปนะ
ไม่ก็หนีไป บอกของ 500
บอกของ
500 เรียกไปหายนะ
เอ้ย แม่ อันนี้กี่บาท
ชุดละ 25 บาท
นี่ตัวเท่าไหร่ ตัวละ 5 บาทครับ เอาสองตัว
5 บาท
ครับ เอาไส้อะไรดีครับ สังขยา ครับผม
ไม่อยากเอาแบบนี้
ตัวละ 5 บาทครับ
แบบนี้
โอ้
นู่นดูเงินฝั่งเธอนู่น เธอมามองฉัน
เอาขึ้นก่อนแล้วให้ลง เอาตรงกลางก่อน
น้องจะไม่มัดตรงนั้นใช่ไหม ให้มัดตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับ 20 บาทครับ ครับ
ไม่เอาปี๊บอะ
วันนี้ไม่มีกิ๊บนะ มาไม่เห็นน้องเอากิ๊บคืนมาเลย กิ๊บอยู่ไหน
ฮะ ว่าจะมาแท้
มาไม่เห็นน้องเอากิ๊บคืนมา ไม่มีกิ๊บแล้ววันนี้ มีกิ๊บอยู่ อยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า
มันไม่ต้องมาค่ะ ให้แล้วปล่อยแบบนี้แหละ
อะไรคะ ไม่ใช่
แม่ อันนี้มันใส่ได้แค่นี้เหรอ
ใส่ได้แค่นั้นแหละ เจ้าว่าน้องกะไนขวางเนาะ น้องกะไนเงาเงาหวายน้องขวางเจ๊แหน่ทางให้ก็
เมื่อกี้ป๊าบอกว่าจะมาเหมือนเต้าหู้อะ
นมสดบ่หวานจ้ะ
หวานน้อยๆ แต่ว่าจืดสนิทเลยค่ะ
เอาจืดเลยจ้ะ แล้วก็เอาหวานปกติถุง
นมสดเหมือนกันนะคะ จืดมันยังสีนะคะ หวานน้อย หวานปกติมันยังสี
กี่บาท
เจ้าเดียวค่ะ เจ้า ข้าวโพด
โอ้ อันขนมใส่นม
ใส่นมสองอัน จ้า
เปลี่ยนนี้ด้วย
ต้องเปลี่ยนนะ ต้องเปลี่ยนนะ ใส่นมเปลี่ยน 10 บาท เอ้ย เราเอาน้อยกว่าจะรีบบอกให้เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่
จะสวยไปโรงเรียนเนี่ยนะลูก จะสวยไปโรงเรียน
มัดหัวหมดก็บ่ได้ ต้องเปียจานเปียตู้ โอ้ย
เปียสวยก็ได้
ครับ
สองข้างนะ
1 บาท
จะมาไม่เห็นพี่ชีเลยอ่ะ น้องมีผมไหม
อืม
เนี่ยนะ ถือตาได้
มันมีเควสมาอย่างนี้
อะไร
หัวจะปวด จะเอาแบบนี้ กินได้
อ่ำมังเลย ทั้งหนวดปลาดุกนั่นเลยเนาะ หนวดปลาดุก ดู อันนี้หนวดใหญ่ อันนี้หนวดเล็ก
เอามา
ไอ้ที่ส่วนเราจะพูดสแจ๊สอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หรอก
เชื่อหรอก
เนี่ย ไปดิ ว่าเนี้ย
ไป มาน้ำพาละ กินโอวัลตินเลยนะเนี่ย
กินให้หมดเลย
เฮ้ย ของเราไม่ได้แบบ
เอาอย่างนี้ครับ
ฟังดู
โอ้ ปาท่องโก๋ สามอัน
สวัสดีค่ะ
ไส้อย่างนี้ครับ ปาท่องโก๋สามอัน
สองนะคะ
ปาท่องโก๋สามอันไม่ใส่ไส้นะ เอาไปกินกับกาแฟเนี่ย เอาสี่อันก็ได้ สี่อันก็ได้ กับกาแฟเนี่ย
ขอบคุณมากนะคะ เจ้า
ก็ไหนล่ะลูก หนูก็พูดไม่รู้เรื่อง เขาก็เขียนอยู่นั่นว่ามันเสีย
25 บาทค่ะ
อันนี้ถุงกี่บาท
10 บาทเจ้า
10 บาท
จ้า อันนี้ธรรมดาถุงละ 7 บาท สามถุง 20 บาท 25 บาท
ก็เดี๋ยวเพื่อนเราก็ไปหน้าเซเว่นไงคะ
ขอบคุณมากนะคะ เป็น 37 บาทจ้ะ ทอนมา 3 บาทนะ เงินทอน ขอบคุณมากนะคะ เอาเป็นแบบไหนดีคะ
น้ำใบหมก
เอาธรรมดา
ปกตินะคะ
ครับผม
เจ้า
เอาปาท่องโก๋ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอาเป็นสี่ตั๋วเลยนะคะ 12 กับ 27 เป็น 39 บาทค่ะ 39 ทอนมา 61 บาท ขอบคุณมากจ้า
เอานมข้าวโพด
ข้าวโพดหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นนมสด เต้าหู้ใส่เครื่อง เต้าหู้งาดำ
นมสด
นมสดหนึ่ง
เอาใส่นม 20
ได้ค่ะ 40 บาทพอดีค่ะ ขอบคุณมากจ้า